วันนี้เชฟเนตัสจะมาทำกับข้าวให้เรากิน ลองดูกันรอดไหม เริ่มเลย
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำอะไรครับ
วันนี้จะทำกับข้าวครับ ทำต้มฟักครับ ต้องใส่เกลือก่อนนะครับ
มีอะไรบ้าง ในในนี้มีอะไรบ้างครับ
มีเกลือ
มีน้ำตา
มีน้ำตา
ล นิดนึง
ล
แล้วก็มีซุปคนอร์ก้อน
แล้วก็มีผัก
ใส่ลงไปได้เลยครับ น้ำเดือดแล้ว แล้วเราก็จะรออีกสักพักหนึ่ง
เออให้
เบาเออ
ทำกับข้าวเองเหรอเราทำกับข้าวเองเหรอ เหรอ เราทำกับข้าวเองเหรอ
ทำกับข้าวกินเอง
อร่อยเหรออร่อยไหม
อร่อย
เบาๆครับ
อร่อยแน่เหรอค่อยๆไปค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆวางนะ เออจะได้ไม่ร้อนไม่ร้อน อ๋อ ตายแล้ว
พอโดนกระเด็นนะ
หมดยางเร็วๆ
มันกระเด็นใส่
มันก็จะ คันไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่คันเรื่อยๆหรอก นี่ก็เดี๋ยวไปล้างให้เกลี้ยงๆเลยนะ
เบาๆใช่แล้ว หมดยังครับ
หมดแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
หมด
อืม
พอพอ
เกลี้ยง
อันนี้ยังไม่ใส่ อันนี้ใส่ทีหลัง
เอาผักมาผักผักต้องใส่ที่หลัง
ทำไมอ่ะ
มัน
มันมีประโยชน์นะ
เออมีประโยชน์สิ ก็ใส่ที่หลังมันก็จะได้นั่นๆนะ เออหรือว่า
แล้วหมูมีประโยชน์ไหม
ก็มีเหมือนกันนะ
ยัง เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน
เด็ก เด็กมันจับได้นะหมูเนี่ย
เออ
นิดหน่อย
เออ
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ
เออ
อ่า
เออค่อยๆใส่
เราก็ใส่หมูลงไป
มันจะได้ไม่เลอะมือ เอาเลยค่อยๆไป
แล้วเราก็ปล่อยลงไป
ตักเยอะๆตักเยอะๆตักให้เต็มช้อนเลย
แล้วเราก็ ปล่อยมัน
เออ เราก็ปลอดภัย น้ำไม่กระเด็น
เออ
นุ่มมากเนาะ
เฮ้ยเยอะๆสิ มันไม่ไหลมันจะได้เสร็จแล้วเอา
จะได้กินไหมครับวันเนี้ย
จะได้กิน
<laughs> อาใส่ใส่ใส่
ใส่เลย
เออ โอ้ย ไม่อยู่ในช่อง
เออ
เออเออนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันทันกัน เดี๋ยวมันสุกพร้อมๆกันอ่ะ
เออ โอเค
อ้าว เยี่ยม
แค่นี้ก็หมดแล้วนะครับอ่ะ
เรียบร้อย
เฮ้ยปิดฝาไว้ปิดฝาไว้
อืม อ๋อต้องปิดฝาเนาะ
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ฟักมันยังไม่สุกนะครับมันยัง
ดูยังไงคะที่ฟักสุกแล้วเราจะดูยังไงคะ
มันจะเป็นเนื้อใสๆครับ
อ่า ถ้าฟักสุกแล้วเนื้อจะเป็นใสๆแต่ตอนนี้เนื้อของฟักยังไม่ใสแปลว่า
แต่ว่ามันยังไม่สุก
เออ
ครับ
ครับ
อืม
ดูสิอันนี้ผักชีต้นหอม
หอมไหม
หอม
เดี๋ยวเรารอใส่ตอนสุกแล้ว
อืม อืมเอาวางไว้วางไว้รอ
ระวังมันแตกอุ้ย
เออ
อืม
อันนี้พอละ เออ จะแดกมือด้วย จะกินมือด้วย
ตอนนี้เนื้อฟักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ
เนื้อใสแล้ว
เนื้อใส่แล้วนะ ในตัสก็จะใส่ผักชีต้นหอมไปแล้วนะครับ
หมดยัง
ยัง
โอ้โหแจ๋วเลยเว้ย เออ
ถ้าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวลงให้หมด
หมดแล้ว
ยังเลย เหลือเป็น เหลือเป็นก้อนๆ
อืม
เดี๋ยว เวลานั่นก็ไปทำให้ครูดูแล้ว
เสร็จแล้ว
ได้ปะ
อืมต้มฟักของเราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้ แม่ตั๊ดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะคะว่า เป็นแบบไหนนี่นะคะผลงานของเนตัสของเชฟเนตัส
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน ขี้โม้อ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ขี้โม้อ่ะ
เสร็จแล้วครับ ต้มฟักของเนตัสเสร็จแล้วครับ
ต้มฟักของเนตัสก็เสร็จแล้วครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืม
ทำเองกินเองนักเลงพอเยี่ยมไหมลูก เยี่ยม <laughs>